สบายดีพี่น้อง เปิดมา มาเห็นป้าน้อยถือติบข้าวมาลงผัวบัด
สบายดีพี่น้อง
คือถือข้าวมาหลายแท้นะ
ป้าน้อยมาขายติบข้าวพี่น้อง
เอ้า แนวนั้นบ่ ก็ได้ว่ามาอันนี้เกี่ยวข้าวแล้ว
มีเงิน
ถือข้าว ป้าด ฝากอุดหนุนป้าน้อยเด้อพี่น้อง ติบเท่าไหร่เนาะนะ
ติบ 140 พี่น้อง
140 โอ้ย
เอา
มาเด้อนะ
เออ
เดียวหน่วยละ
เอาบ้านบ่
โอ้ เขาเลย เอาไม่เลย ให้สิขายตัวนึง เช้า
จักไอ้ยังเต็มหัวเต็มหาง
เอาไปยังมาแต่อันนี้
โอ้ สะปัดออกแล้ว
มันเอาบ่ออก เขาเมื่อยปัดอันนี้
แม่ดอยแต่เก่ามันเมาได้ติด
ฉันมันเขาสิว่าคน
เต็มตู้ 140 จ้า ซื้อใส่ป้าน้อยแน่ อันเจ้เพิ่นกำลังสิมาอุดหนุน เด้นี่เจ้เฮือนใกล้ หาว่าเจ้พันลังใส่ น้องเจนี่ตำบักหุ่งเนาะ จุเพิ่นมาปั่นข้าว ได้ 15 สอบว่าซั่น ปลากินอยู่
แล้วเองคือการโตแล้วเองจะหา
3 เดือน ของกินพี่น้อง ปิ้งปลา แล้วก็แกงหน่อไม้
เอาเดี๋ยวนะโอ้ย
ลาบซี้นอันนั้นน่ะ ตำบักหุ่ง บ้า ตอนบักหุ่งเห็ด
เออ <laughs> มาคือ
หมุดจอมาพี่น้องเอ้ย ไปปะเข้า 140 พอมินี่ไปอันซอยงานแจกแล้วก็ออกไปอัน เออ บ่มื้อปั่นข้าวเลย
นี่นะจ๊ะ มันก็มีบ้อง
ยัง เหี้ยแล้วนะ
มันย่านเด้ เฮ้ย เป็นแบบแต่ย่านเด้ เอาล่างละ มันคือบ้องคนนี่ สีเหลืองเหลือง มาไหม เฮ้ย ก็แบบบ่ได้ ฮะ
เออ
บ่ด่าเราบ่ได้มา
ยังพี่ มาหน่อยได้เฮ้ย วัดเท่านั้นพี่เอ้ย หวาย มาเลยแม่
ตลาดน้อย มาเด้อ มาเลย มาเด้อ มาเด้อ
กินข้าว แม่มันแซ่บมา
มันแซ่บ
ไปปะขึ้น
มาเด้อ มาเด้อ
มาเด้อ มาเด้อ
เฮ้ย สู้ถอยไปเฮ้ย หอดบ่เห็นซ้ำ โอเค จวด
มาเด้อ มาเด้อ ท่านประธานทั้งหลาย
ไอ้เนี่ย
แซ่บ
อะไร
เอาซะ
เออ ครับนี่แล้ว
อุ้ย ฮ้อน
เด้อพี่น้องเอ้ย
คนสิลงอีกมันนี้นั่น
เด้อพี่น้องกินข้าวน้ำปลาน้อย แซ่บ
มีวัคซีน
กับสีตอนใหญ่
งานอะไรมาแต่
ข้าวซอย
อะไร วัดเขาจะเอาลงวัดดิ เอาเลยกิน
เย็น
อ้าวเอาเลย
มันคือมาที่เขาเจ้าอ่ะ เขาเจ้าเอามันแห้ง ผล
นี่เกี่ยวคม
ไม่ต้องทำเจียวผม
มาลาสาลานำกินแล้ว
ผักอะไร
มองไปกินไปซอยเรียนบุญจ้ะ
เฮ้ย
กิน
ยังไง มามามา มากินข้าวน้ำเฮามั้ง
เอาจากมวยเจี๊ยเจ๊นะ
อิ่มอยู่เฮือนเขาอิ่มพอแห้งเลย
นี่
โอ้ย
โตกับบุตักเอาเราเคยสิน้ำกินอย่างกัน มาเงือกเงือกเนาะ
เด้ มากินน้ำนองได้ไหม ขอบใจเลย
เรื่องมันจะจังหันหลอกงานลงวัดมันจังหัน
ขึ้นเขาได้ป่ะเนี่ย ขึ้นเขาเหรอ
เป็นไปจะสร้างแล้ว
เราไปออกไปเขาขึ้นเขา
บ่หายตัว
เราหาวะเราตัวเขา
เจ้าก็มามูลบ่ จะได้ลบออกไป
มาหมุน
จะได้ลบออกบ่
เดี๋ยวจะสอบก็เดี๋ยวยังไง
มาจะลาจะเขาลูกจนนะครับเนี่ย
อันนี้บอก
15สอบเท่านั้น
อะไรเจ๊
เขาว่านั้น
ใครกูมึงบ่ว่าอยู่ได้กูว่าเนาะ
อืมเลยมาหรือไม่กินข้าวน้ำพร้าวนี่
ชมมึงอันบุขาหยาขายูและกูว่า
อืม
แบบว่าจะปลอดพ้นพิษอันปลอดสารพิษนะเว้ย
เออ มันนั่นว่าอันคุยอีหยังก็มีมึงน่ะบ่ได้เอาใส่
อืม
อืม
มันมีเวลา
เยอะแล้วปะ มันเลยเนาะ
อ๋อ
อ้าว กำลังว่าบ่กินดอก
อืม
ใช่เขาเก่าเลย
อืม
เขาเก่ายังเท้า
เอาบอกเขาไม่นะ
นะ
ได้อะไรกิน
มาเร็วมาเร็วครับ
เอาเลยเอาเลย
ตำบักหุ่ง
โอ้ไปหากินข้าวใหม่น้ำปลาก่อนจ้ะกันเนี่ยนี่ละปั่นละ
มันกลับอ่ะ
ไปเห็ดไปอัน นะ ไปแก่มาซีก่อนนะ
อ่า
มันตักไปซิว
ของไฟกะลิกกะลิกกะลิก
เอามาจากกับไปเชื่อ
มาไหม
เอื้อเจ้าได้
หืม
ห้ามเด้อเอื้อเจ้า
เปิ้ลโอ้ยยังกินข้าวกินน้ำเลย
อืม
พ่อแม่เนาะ
ได้เครื่องได้เครื่อง
ขอกิน
ก็เรียกมันเฮ็ดอะไร
มันบ่เห็นหูได้นี่
เรือนลงมากระจำเขา จำเป็นยังบ่ขึ้น
โอ้ยมันบ่เป็นเฮ้ย โทรศัพท์มันมืดอยู่ยอม
มันก็มืด
จะแล้วมืดอยู่นี่
มืดบ่เปิดตัวนี้นะมันก็มืดแต่ว่า
มาเด้อพี่น้องกินข้าวลาบสิ้น
เอา
ถ้าก็
กินแล้วกินแล้วเดี๋ยวกัน
มันเอาขึ้นมาให้เราทำไป
เป็ดน้อยย้ายว่าได้เกลือบ่คือห้องจิบกับจิบกับอยู่ โชว์เลยไก่ตัวนี้ เขาลักมาตีนี่
เป็นขี้กากบ่
โอ้ย
เอาน้ำมันพืชทาหน้าให้มัน
เป็นน้ำมันนะแค่
นี่อุ่นบ่
ว่าหนูเป็นคนละถั่ว
มื้อใดบ่ผู้เจ้าบ่ได้เกลือแล้วก็หิว เกลือข้าวเปลือกกินบ่เป็น
ไปนอนนะ
บ่เป็ดใหญ่ไอ้ไก่นี่ มันโชว์เขตมันโชว์มันนี่
ว่าออกไป
ว่านข้าวเปลือกให้กินบ่เป็นเลย
มันบ่เห็นหุ่งมาจากระบาด
จัก ต้องชั่วชั่วแต่นี่หิวเลยนี่
ยุบยุบยุบโยนลงให้มันโลดหน่อยหนึ่งค่ะ
เสียงไหวยังที่ ยังลุง โอ้ยหักกับปันแล้ว หักกันเลยพวก
ตอนนี้เจนด้วยกินเพชร
นี่
เออ
มาเช้าบอกว่ามันเผ็ด
นี่
อืม
เอาอย่างยุบลงอีก
แต่จริงเขาบอกเผ็ดเนาะ
เดี๋ยวของ
เออ
ของกัน
อืม
ก็เผ็ดอยู่มันทำบ่ทำบ่เผ็ด
เออแรงไหนต้องไหน ขึ้นโอ้ยลืมห้องเจ้าไปขึ้นระบบมีไฟ มีขา
อะไรบอกมากระลอกแปลกกันนี่บอก
ใช่ไหมล่ะคะทำงาน
ขาขาบ่
หาเงิน
อยู่หันบ่มีไฟเลย
ได้แล้ว
แต่ก็ลงมาบ่เด้อบ่ได้
มาเนี่ย ดิน ตัวกินหมู
แซ่บ แซ่บ ตำถั่วหมักแตงใช้ให้แบ่งให้ร้านหน่อยเด้อ
ไม่น่ากระตาย งานเราลงไปในบุญ
พวกมันมีกลิ่นจะน่อยสิได้กินแต่หมักถั่วแล้วบัดหมักถั่วกำลังเป็นเลย
อืม
มันหักเป็นเพี้ยเฮ็ดได้ก็จะนี่มันจังเศร้านะ
เป็นคือกันหอยปาก
เอายังสิจังสิเศร้า
อย่าดีที่เด้ อย่าดีที่ก่อนนั่ง
เอาอันนั้นบ่เศร้าบ่
แทบนะ
แพบกับสไลด์เนี่ย
อยากจะลองมือ
น้ำปากนะ
เมื่อลองแล้ว
ลองมึงบ่ เศร้า
เมื่อเช้า
ยังสิชื่ออยู่เลยนะ
ว้าย
ยังหลายอยู่
เพี้ยเต็มแถวหมักถั่วนะ
คือกันคือกันนะ
โอ้สิเฮ็ดแนวใดวะวะ
อันนั้นแล้วยาดีที่นั่นเนี่ยมันจบ
หากมีอยู่ดอกยาขากระปูนะสิตายแล้วแหละหากเฮาผัด หมักถั่วเป็นหมากเราบ่อยากฉีดนะอยากเอา
มันเค็ดเนาะ
อยากเอาแบบอันมันบ่มีสารปานใดหั่นนะ คันเอา
นำสมใช้สู้
บ่มีบ่เด้
15 บาท10 บาท
ชื่อบ่
เงินขับพัดตาบอก
อยู่ใช้กับมีพี่
15 บาทเนาะขวดหนึง
ลองมึง
ไหนมาแล้วมาคอยหน้าบ่
ผสมใส่น้ำ
ผสมน้ำแล้วเหรอ กับแพ็คนึง
เพี้ยนั้นเต็มหมักถั่วนะลายลีลอ
ลองมึงแล้วกัน
เอาละคือกัน
ต้นหนึงนะมันบ่ขึ้นเลย
อืม
เป็นกูดเป็นเพี้ยเป็นไส้ไปเลย
เบิด จักนักกับเบิด มันกินจนเบิด
เบิดยัง
แต่ว่าเฮาอยาก
ต้นมะทั่วนะเบิด
อืม
บ่แม่นเพียเบิด
กำจัดมันนะมัน อันนี้ก็ดอกกระเรีย
เกี่ยวบ่เบิดดอกมีแต่ต้นเพื่อสิเบิด
พี่น้องมาขึ้นปั้นอีกเขาอันนี้จังหน่อย
เอา
แต่ต้องเราบ่กินแล้วอ่ะ
มาแล้วไป จังหน่อยไปย่อเขาเนาะเขาเจ้าย่อแล้วแล้วป่านนี้เที่ยงแล้ว
กายแล้ว
กลายเวลาย่อเลย ลูกจะกินข้าวแล้ว
กินตอนเช้า
ฮะ
มันมากินอยู่ตอนเช้า
จักแล้วขึ้นไปเทิงกับพวกกำลังว่าที่ให้แม่เพิ่งหาข้าวให้กินเลย
นอนเถอะ
ขึ้นไปน้อยเดียวนึงนะ
ไม่มี
โง่หาผัดเอ้าไปทางใดแล้ววะ บ่เห็นจับ
ขึ้นกระเพา
เกี่ยว
เสียวขี่รถน้ำล้างระเบ้าแล้วขึ้น
อืม
ไปเลี้ยวหาขึ้นลังผัดเอ้าพากันไปใช่แล้ววะ
คือเวลาเสด็จ
เสียว
อืม
ไปมานี้จ้ะ
มาแถวนี้ละ พวกอยู่ห่าง
จะไปอัน ในเฮือนบุญมาก่อนหรือเปล่า
นะปะ
ไปหาผู้สร้างนะบ่เห็นมันว่า
ไปแล้ว
ไป
เอาไปมา
ไปช่าง
อืม
ผู้ป้าไปช่าง
เขาหนุ่ยวะหากบ่เห็นเราเคยบ่เห็นเราเราเห็นข่อยอยู่ตรงนี้เราไปจ้ะ หาเราไหม
หาทำไม
นี่เป็นแม่หรือเปล่า
อืม
เนี่ยน้องไฟจะโพสหายนะมีอยากมีหลายบ่
ต้องเข้า มันไม่ลงมานะ
อืม อืม
งัวมากินน้ำ บอก
อืม
อ้าวอีลอยมายังมัน
มันโทรมาเลย มาเด้อหน่อย
กินข้าวค่ะ
โทรมายัง ฮะ อืม เอาเผากัน
เอากินข้าวไหม
ไม่มา
กินค่ะ
จากแล้วบ่ข่าวนะ
โอ้ตายละกับคนเขาไหวมึงหนึ่งนี่คนเขาแต่กัน
คนข่าวเด้อคนที่มาบ่จ้ะ
คนออกคนเขาอยู่
เลือกอันนี้ผลเนาะ
ติดต่อหารถเขากับบ่ได้
เออ
เอาใช้รถไปไง
เอาอีกบ่มาหุงนะ
เอาอีกค่ะเอาอีก
ปลาโตพี่น้องเอ้ย
เอาสิแกงมาไหม
กันนานตุ๊บ
เออเดี๋ยวแกงยำแบบ
อยู่เรื่อยแล้วพี่
อืมใช่ค่ะ
งาบ้านดอกลงมาให้
อืม
ลงมาเราแบ่งให้ไม่นี่
นี่มันจะไปเลย
เอาไปจับนะ พอดีแล้วหมาต้นมันหนังไง บ่เฮิมที่
บางคนก็มักเพิ่ม
ไข่เดี๋ยวมันเผื่อ
แม่ว่าไม่เชื่อสิไปอัน
เกี่ยวเข่า นะรถปั่นเข่ารถเกี่ยวเข่าก็ รวมมาเที่ยวอยู่ แม่พึ่ง ว่า10 โมงเหรอครับ10 โมง 11 โมงยังไม่เห็นยันบ่ายพอแล้วไป ไปออกถ่ายคลิปเป็นมาเกี่ยวเขา มาเกี่ยวมินี่
อืม แล้วเขาสิเกี่ยวอยู่บ่
เกี่ยว เขาจะนัด10 โมง เขาเพิ่งไปซื้อกระสอบมา
อืม
อืมแล้วเอารถนะ
เขาจะเอารถลงเอามา
เอาดิตรง ดูเต็มหัวปะหนุ่ยคลายเขา
อืม
บริใจหมวกบริใจแขนยาว
จากเอา เขาคักกันเลยเนาะ
อันนี้ก็ว่าจะออกถ่ายคลิปซื้อถ่ายคลิปแบบ คนบ่ร้ายก็เลยซอยเพิ่น ล้มอู้มาบ่ได้ปาดเขา ถ่ายมันไม่อู้เลยสี่คน
อืม
พระเจ้า ทีมงานพระเจ้าสี่คน ตรงนี้ อ่ะ
เนี่ยเรากัน
เป็นยังไงพร้อมกัน ไปพร้อมกันบ่
มันไปมันไปมันก็
บ่ไปทาง หนูน้อยบ่เห็นหิวบ่ได้บ่เจน
แล้ว อ่ะทีนี้
อาหารหาอะไรให้เยอะ
เผื่อมันขึ้นมาได้
มันก็เรียกน้อยนี่ได้ หิวไว้
ว่าในนั้นกระทังมันอาหารน่ะตั้งไว้ในแจ๋เนาะมันการกินเองมันจนจะเบิด
อืม
ประมาณหลายถ้วยได้
เอา
ขอนนั่นแหละ
พากันกินเอง
เกือบเบิด
อืม
มันหิวแฮง
มันบ่มีสัญญาณเราเอ้ยมันโทรมานะ มันโทรมายังวะ
โทรอะ
ได้ทำข่าวยังแล้ว
นี่ยาอะไรเนาะ
อืม
น้ำเย็นก็หมดบ่ได้ให้เขา โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้สำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบคุณในไลน์พี่น้องบอกไปสุขสุขคน ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะขอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดี